สายทานอุ่นๆที่กลั่นจากขั้วหัวใจ คืออาหารมื้อแรกที่ให้ และคือความหมายของแม่
ปวงประชาเปรมปรีอภิวาท ณ เบื้องบาท
ผู้ให้ชีวิต
บงสุระพระสงฆ์ศรี
ผู้ให้อาหาร
สมเด็จพระมหาราชินี ครบสัตถีมงคลพระชนพันธ์ พระสุดจะประเสริฐเลอเลิศนัก ทรงเป็นหลักพึ่งพิงเป็นมิ่งขวัญ
หัวใจ
ราชจงรักภักดีอภินันท์ ท่วนท่วงกันทั้งอยู่ป่าและธานี การุญยะพระนั้นเฉกฉันแม่
อุ่นไอ
ที่ดูแลรักบุตรวิสุทธิศรี ให้สุขโขโสพินอยู่กินดี ห่อนจะมีวันหมดหรือลดไป ทั่วธานีมีแต่เสียงแซ่ซอง พระเรืองรองจรัสนิรัตใส มหกรรมทำกันสนั่นพระไทย เฉลิมไทยวาระเฉลิมชน สวมเดชะพระศรีรัตนตรัย และเทพไทยฤทธิ์แรงทุกแห่งหน วันอำไพใหญ่ยิ่งมิ่งมงคล โปรดบันดลพระอุดมพิรมยา ทรงเจริญพรรษากว่า100 ปี เฉิดฉวีเปล่งปลั่งพระมังสา ทรงเกษมเปรมสุขทุกทิพา พร้อมพลานุภาพ พินโยเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจตรีศักดิ์สมหมายพุทธกูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงและคณะข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง
เกินกว่าจะหาถ้อยคำใดเอ่ย ลูกนี้ไม่ลืมเลย แม่นั้นเคย ให้น้ำนม คือสายใยสองใจเป็น